สวัสดีจ้า สาวสว่างคนอีสานจ้า สวัสดีปีใหม่ สุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อพศสองพันห้าร้อยไอหกสิบแปดก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญจ้าเดินทางไปไสก็ตลอดปลอดภัยเด้อจ้า เพิ่งเปิดช่องใหม่จ้า ช่องมันสาวสว่าง คนอีสานจ้า จั่งใดก็ฝากช่องในเด้อจ้าเด้อฝากกดติดตามให้แน่จ้า เพิ่งเปิดช่องใหม่ ก็ การใช้ชีวิต ทั่วๆไปนี่แหละจ้าใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็การเป็นอยู่ ก็มีคอนเทนต์ที่สิถ่ายทำประมาณนั้นนะจ้า ก็พี่น้องก็เดินทาง ช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ให้ระมัดระวังเด้อจ้าเด้อบ้านเมืองเราก็ มันก็ บ่คือสมัยแต่กี้ปานใดล่ะเนาะมันก็ รถเรือมันก็หลายกว่าเก่า การเดิน เดินทางไปไสก็ ให้ตลอดปลอดภัย มันก็ช่วงเทศกาลนะจ้า มื้อนี้ก็รถหลายมื้อนี้ฉันก็มาแต่โรงพยาบาล รถก็หลายอยู่ ช่วงอยู่ตลาดตะลี สิไปไสก็รถเรือก็หลายเขาก็สัญจร ไป เขาก็เปิดทำการการเปิดศูนย์ราชการเขาก็เปิดทำงานแล้วห้างร้านบริษัทหยังก็ ก็เปิดแล้ว มันก็เลย อั่น ช่วงเทศกาลนี้ก็ระมัดระวังจ้า ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้าก็เพิ่งเปิดช่องก็ ก็อยากอยาก ทำคอนเทนต์เบิ่งล่ะจ้าห่าเทื่อว่าพี่น้องอยากติดตามหรือว่าจั่งใดก็ ก็ติดตามติดติดตามรอชม เบิ่งให้แหน่จ้าการดำเนินชีวิต ทั่วๆไปการเป็นอยู่ทั่วๆไปนี่ล่ะจ้า ก็ ก็เพิ่งก็เพิ่งสิลงคลิปนะจ้าก็ยังทันได้คิดอิหยังยังบ่ ยังบ่ทันได้คล่องอิหยังอยู่เพราะว่าก็เพิ่ง เห็นแต่คลิปเพิ่นนะจ้าก็เลยอยากอยากลอง ใช้ชีวิต ที่เราต้องถ่ายทำคอนเทนต์นั่นนี่ต่างๆ มันสิเป็นจั่งใด <coughs> มันสิ <coughs> เฮ็ดไปได้บ่อิหยังจั่งซี้นะจ้า <coughs> โอ้ย <coughs> ช่วงนี้ก็เทศกาล ต่างๆนู่นนี่นั่นก็อากาศก็หนาวช่วงปีใหม่ ก็ส่ง อั่น เป็นไข้เป็นไอนะจ้า <coughs> ก็จั่งใดก็อยากให้ติดตามรับชม ให้กำลังใจแหน่เด้อจ้าเด้อ ผู้ใดที่เห็นคลิปเบิ่งคลิปก็ ก็ติดตามให้แหน่จ้า ก็ลองเบิ่งไปเรื่อยๆจ้าว่าสิเฮ็ดจั่งใดสิไปมาจั่งใด ความเป็นอยู่สิเป็นจั่งใด การใช้ชีวิตดำรงชีวิต อยู่คนอีสาน คน คนชาวสว่างสิเป็นจั่งใดแหน่จั่งซี้นะจ้า ก็ลองติดตามเบิ่ง ก็สิพยายามสิเบิ่งหาคอนเทนต์เฮ็ดอยู่ แต่ว่าก็เราก็ต้องมีคอนเทนต์การใช้ชีวิตประจำวันของเรา คอนเทนต์ต่างๆอิหยังจั่งซี้นะจ้า ก็ลองเบิ่งจ้า ลอง ลองติดตามเบิ่ง อาจสิบ่มีอิหยังที่แบบอิหยังแหน่จั่งซี้นะ มันสิเป็นแบบชีวิตการเป็นอยู่ในครัวเรือนในชีวิตประจำวันอิหยังประมาณนี้นะจ้า ก็เพิ่งเปิดช่องใหม่เนาะจ้ะเนาะ มันก็ยังบ่รู้อิหยังก็ ก็ลองเบิ่งก็ลองติดตามเบิ่งจ้า ก็สิค่อยค่อยทำคอนเทนต์ถ่ายทำนู่นนี่นั่นให้เบิ่งชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันมันสิเป็นจั่งใดเฮ็ดจั่งใดความเป็นอยู่ อยู่กับไผเป็นจั่งใดจั่งซี้นะจ้า ติดตามเบิ่งให้แหน่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็บ่ได้ถ่ายทำหยังสิเป็นกิจลักษณะปานใดเนาะจ้าเนาะ มัน มันก็ยังเพิ่งใหม่อยู่ ก็ยังบ่ทันได้สิการเป็นมาเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เราก็ยังบ่ทันได้อิหยังแบบอันนั้นนะ เราก็ถ่ายทำไปเรื่อยเรื่อยเนาะ สิได้คุ้นเคย ฉันก็ยังบ่ทันได้คุ้นเคยกับ กับกล้องกับหยังหั้นนะจ้า ก็ยังเป็นอายอายอยู่ ยังอายยังเขินอยู่ ก็ยัง ยังบ่ทันได้ชินปานใด ก็จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อจ้า ถูกใจบ่ถูกใจจั่งใดก็ติชมแล้วก็ติดตามเบิ่งให้แหน่จ้า ห่าเทื่อว่าอยากรู้การใช้ชีวิตประจำวัน เอ่อ ของคอนเทนต์จั่งซั้นจั่งซี้นะจ้า ก็ประมาณนี้ละจ้าลองลองติดตามเบิ่งนะจ้ามันสิเป็นจั่งใดแหน่ ลองติดตามเบิ่งให้ฉันแหน่เด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็ ขอขอบคุณที่ คันเห็นคนคันเห็น ลง ใน YouTube ก็ <coughs> คันเห็นก็เป็นกำลังใจให้แหน่จ้ากับติดตามเบิ่งให้แหน่ มันสิเป็นจั่งใดมาจั่งใดอิหยังจั่งซี้นะจ้า จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ามื้อนี้ ก็ ขอให้สุผู้สุคนปีใหม่นี้สองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางไปไสก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆที่ ที่เข้ามารับชมเบิ่ง จ้าจั่งใดก็ขอขอบคุณค่ะ